วันนี้สั่งขนุนมาอีกแล้ว ดูในเพจของเวียดนาม เวลาเขาโพสต์เนาะมันจะเป็นขนุนสด แต่พอเราซื้อมาทีไรมันกลายเป็นขนุน ขนุนแช่แข็งทุกที จะเป็นลักษณะนี้ จะส่งมาแบบแช่แข็ง แต่ขนุนเนาะมันจะแช่แข็งแต่ข้างในมันก็ดูดี แบบนี้ก็หวาน แต่ไม่ชอบตรงที่มันเป็นแช่แข็ง มันจะรสชาติมันจะเย็นไป ก็น่ากินอยู่ ครั้งก่อนก็ซื้อมาลูกนึงยังกินไม่หมดเลย อันนี้เห็นใหม่ก็ถามแล้วว่าสดหรือแช่แข็ง เขาก็บอกมันสดมาก มันแปลเป็นภาษาไทย ก็สดอะ ถ้าเราเอามาพอมันหมดความเย็นแล้วมันก็จะสด มันก็จะเป็นอย่างนี้ แข็ง แต่ก็อร่อยกว่าทุเรียนอยู่ มันจะขนุนมันจะเนื้อแข็งเนาะ ถ้าทุเรียนแช่แข็งเนี่ย มันก็ไม่แพง แต่พอออกมาแล้วมันเละอะไรทุเรียน ขนุนมันก็ยังคืนสภาพ ก็ดูดีอะ แล้วมานึ่งข้าวเหนียวกินกับขนุน ขนุนเวียดนาม เนื้อก็หนาเหมือนของไทย รสชาติก็โอเคอยู่หวาน แต่เราต้องปล่อยให้มันคลาย คลายความเย็น ให้เนื้อมันเป็นแบบปกติแล้วก่อน มันจะเย็นเจี๊ยบแล้วมันออก แล้วรสชาติมันจะไม่เหมือนของสดเท่าไหร่ อยู่เมืองนอกก็ส่วนใหญ่จะกินผลไม้ ผลไม้ต่างประเทศก็จะเป็นแบบแช่แข็งอย่างเนี้ย เกาหลีไม่มีขนุน ไม่มีฝรั่ง ไม่มีมะม่วง แต่มะม่วงนี่ยังแบบ สมมติแก้วขมิ้นหรืออะไรเขียวเสวย ส่วนมะม่วงมะม่วงส่วนใหญ่จะเป็นสด เขาก็จะเอามาไว้ใน ในตู้เย็นนั่นแหละ เอาไว้หลายๆเป็นเดือนเป็นอะไรเขาก็ไว้ในตู้เย็น แต่มันก็ยังสดมะม่วงนะ ก็รสชาติก็ดีอยู่ แต่ของที่เขาแช่แข็งอย่างเงี้ย มันจะราคาไม่แพง อย่างทุเรียนอ่ะ แช่แข็งมันก็จะถูกลงครึ่งนึง ถ้าสดนี่คือแพง แพงมากเลย ก็ดีกว่าไม่ได้กิน แช่แข็งก็กินได้อยู่ ก็อร่อย นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆมากิน ก็ไม่แพง ห้ากิโล สองหมื่น สองหมื่นสี่พันวอน แต่ถ้าคิดเป็นเงินไทยมันก็แพงอยู่ สองหมื่นสี่พันวอน คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดร้อย ถ้าจะคิดเป็นเงินไทยไม่ได้กินอะไร ช่วงที่มาใหม่ๆ คิดอยู่ โอ้แพงแล้วมาคิดเป็นเงินไทย โอ้อันนี้ก็แพง อันนั้นก็แพง แทบจะไม่ได้ซื้ออะไรกิน เพราะปกติค่าแรงเกาหลีแพง ชั่วโมงนึงก็ เป็นเงินไทยก็หลายบาทอยู่ ชั่วโมงก็ เกือบสามร้อย ชั่วโมงนึงสามร้อยน่าจะได้ ค่าแรง ค่าครองชีพก็สูงทุกอย่าง ค่าห้องก็สามแสน สามแสนห้า สามแสนกว่าบวกค่า ค่าแก๊ส ค่าไฟไปมันก็ สามแสนกว่า ก็ตกเดือนละ เดือนละเป็นหมื่น เป็นหมื่นบาทไทย มันก็เฉลี่ยไปกับค่าแรง ก็ ก็เป็นนอกก็หลายประเทศก็เกาหลีนี่ก็รู้สึกว่าจะเงินดีที่สุดนะ ถ้ามีโอนะ แต่ทุกวันนี้ผมก็ไม่มีโอหรอก ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายแล้วล่ะ อายุเยอะแล้วจะทำเหมือนหนุ่มๆมันก็ไม่ไหวแล้ว มีโอก็ทำ ไม่มีก็หยุดพักผ่อน กินกันครับ อร่อยแต่เย็น หวาน หวานอยู่ วันนี้ฝนตกทั้งวัน ฝนตกทั้งวัน นอนทั้งวัน อากาศเย็นหนาว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อไป ช่อง YouTube นะครับ ขนุน ขนุนเวียดนาม แช่แข็ง ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ